สามวิธีกินที่ช่วยให้ผู้ป่วยโรคไตแข็งแรงและอายุยืน สวัสดีครับเอกนะครับคลิปนี้นะครับเอกมีเคล็ดลับวิธีรับประทานอาหารนะครับที่จะสามารถช่วยให้ผู้ป่วยโรคไตแข็งแรง และมีสุขภาพที่ดีขึ้นมาฝากนั่นเองหนึ่งในพฤติกรรมการทานอาหารของคนไทยที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพก็คือการทานรสเค็มที่มากเกินความจำเป็นนั่นเองทำให้ปัจจุบันนะครับมีการรณรงค์เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหาร โดยการลดเค็มนั่นเอง และสำหรับใครนะครับที่กำลังประสบปัญหาโรคไตอยู่ ลองทำสามสิ่งนี้แบบง่ายๆเลยครับข้อแรกการลดเค็ม ปกติอาหารทั่วไปมักมีรสเค็มตั้งต้นอยู่แล้ว แต่พฤติกรรมคนไทยนะครับชอบเพิ่มรสเค็มเข้าไปอีก เช่น การเติมพริกน้ำปลา การจิ้มซอสที่มีส่วนประกอบของเกลือเป็นต้นทำให้ร่างกายได้รับรสเค็มเป็นส่วนเกิน และทำให้เกิดโรคนั่นเอง โดยรวมนะครับไม่ควรกินโซเดียมเกินวันละ สองพัน มิลลิกรัม หรือประมาณ หนึ่ง ช้อนชานั่นเอง และถ้าหากเปลี่ยนจากเกลือเป็นน้ำปลา ร่างกายไม่ควรได้รับน้ำปลาเกิน สี่ ช้อนชาต่อวันนั่นเองครับ สอง การกินแบบลดเนื้อ เพื่อเป็นการลดภาวะการทำงานของไตจากการกรองของเสียหลังจากการกินเนื้อสัตว์ ดังนั้นนะครับการกินเนื้อสัตว์มากไปยิ่งทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าหากกินน้อยไปจนร่างกายไม่พอใช้ ร่างกายก็จะมีกลไกสลายโปรตีนจากกล้ามเนื้อมาใช้แทนนั่นเอง และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ สาม การกินแบบลดมัน แนะนำให้กินน้ำมันไม่เกินวันละ หก ช้อนชา โดยให้เน้นเลือกทานอาหารที่ปรุงด้วยวิธีการต้ม ตุ๋น นึ่ง ย่าง ยำ และเลือกเนื้อสัตว์ที่ไขมันต่ำ เช่นเนื้อปลา โดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมันด้วยนะครับ และนี่ก็คือเคล็ดลับ สาม ข้อแบบง่ายๆนะครับ ลองนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันได้นะครับ มาเริ่มดูแลสุขภาพของคุณ พร้อมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเอง แล้วคนที่คุณรักด้วยโปรตีนจาก Dmonwhey ได้แล้ววันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ